อันยองค่ะทุกคน วันนี้มา <laughs> อยู่กับเพื่อนนะคะเพราะว่าวันนี้จะมา
เย้
react เพลง Christmas Fever ของพี่จินยองนั่นเองทุกคนมันเป็นแบบ Christmas Fever Song Clip นะคะ ก็คือเป็นของขวัญวันคริสต์มาสที่ผู้ชายมอบให้เรา คือว่าวันนี้ที่ใส่แมสถ่ายคลิปเพราะว่ารู้สึกเหมือนจะไม่สบายนะคะ
อุ๊ย
ทุกคนแล้วคือเพื่อนอยู่ด้วยก็คือกลัวเพื่อนติดนั่นเอง โอเค เราไม่พูดมากแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า เพลงที่ผู้ชายทำให้เรานั้นจะเป็นยังไงนะคะ คือไม่รู้ว่าเขาทำให้ใครแต่ว่า
ทำให้ซีรีส์
ขออนุญาตเอ้ย ขออนุญาตแบบว่าโลกสวยไว้ก่อนว่าผู้ชายทำให้เรานะคะทุกคน ไปค่ะมองเห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม รอบนี้เราต้องมีสตินะคะทุกคน
ฟื้นฟื้นฟื้น
อันนั้นคืออ๋อเปิดประตูอยู่ข้างบนแล้วเราเห็นกระจก โอ้โห เราไม่ถอดรองเท้านะ แต่อยู่บนโซฟาละ เป็นแม่ตีแล้ว
บูลลี่นะคะ
<laughs> ขอโทษค่ะ
บูลลี่มาก
อุ้ยขนมปังแบบ ขนมปังฝรั่งแหละทุกคน โอ้ยหล่อมากอ่ะ คนอะไรหล่อขนาดนั้นน่ะ จริงไหม
มาก I love Jinyoung ว้ายไม่ได้เดี๋ยวตบตีกัน
My main my main
<laughs>
<laughs> อย่าตีกันนะคะทุกคน เขาเมนใครคะ
เป็นแบมแบมกับม้าค่ะ
อุ้ยมันขึ้นเหนือเมนเอาละ แย่ง หยอกหยอก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หยอกหยอก
พี่มาร์คพี่มาร์ค
โอ้ยพี่มาคือ feel เหมือนใช้ไมค์แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันดูไม่ใช่ไมค์สมัยนี้อ่ะ มันดูเหมือนเป็นไมค์แบบ
มีสายนะคะ
ยุคแบบยุคเขาเรียกอะไร ยุคเก่ายุค90เนาะ
ใช่
แล้วขยันเดินด้วยนะทุกคนแบบใส่ไมค์ก็นั่นไปเถอะ ถ้าลุงอยู่เมื่อกี้ ว้าว IG ไม่ค่อยอัพ เซอร์ไพรส์มาอีกทีปล่อยเพลงเลย งงมาก ชอบอะมัน feel แบบหิมะเหรอ หิมะตกด้วย อ๋อเพราะว่าตอนนี้เกาหลีหิมะตกอยู่นี่ โหหน้าหวานมาก
อุ๊ยอุ๊ย
อะไรอ่ะอุ้ยเขียนอะไรอ่ะสโลเฮเลย คือแบบ เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยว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 คือเราจะรู้ไม่ทันเราอยากรู้ว่าใครเป็นคนเขียน
เห็นไหม
ไหนวะ
มันตัวมันบางมากเลยอะ
ทุกคนคือแบบหาไม่เจอ
ปรับความชัดเลย
ตัวบางมากเนาะ เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ คลิปนี้ก็จะเร็วๆนะคะทำอะไรก็จะโกโก้นิดนึง ตัวบาง
ตั้งกันหรือเปล่า
ตัวบางมาก
ปรับความชัด โอเค
ชอบให้หนูได้ไหมสรุปพอใช้ปุ๊บเน็ตเออเลยทันทีค่ะทุกคนถูกต้องเห็นไหมถูกจริงๆด้วยเน็ตมันเออนิดนึงนะคะ
น่าจะเออแล้ว <laughs> ได้แล้วค่ะ เอายังไม่ได้เปิดหรอ
หรือว่าเราดูใต้คลิปได้ใต้คลิปอาจจะมีบอกหรือเปล่า
ลองดูสิ
ต้องลองดู
ไพรส์
ทุกคนคิดว่าใครเป็นคนแต่งคอมเมนต์มาได้แล้วทุกคนคิดว่า พี่จงเป็นไงบ้างหล่อไหม ทุกคนคอมเมนต์มาได้นะคะ คือจะบอกว่า ขออวยนิดนึง ขออวย BH อะทุกคนคือ BH ดีมากแบบเป็นค่ายนักแสดงที่แบบ มีแต่นักแสดงอะใช่ปะใช่
ใช่
แล้วแบบ <laughs> แล้วแบบทุกคนเขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะทำแบบ เพลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะออกมาได้ดีแบบไม่แพ้ค่ายเพลงเลยอะ เผลอๆสิ่งที่เขาทำเนี่ยค่ายเพลงบางค่ายทำไม่ได้นะอันนี้เราไม่ได้มีการพาดพิงถึงค่ายใดนะคะ
จุจุ
จุด
เดี๋ยวโดนฟ้องนะ
<laughs> เปล่านะเปล่านะแล้วก็คือตอนแรกอะที่แบบ ที่เขาบอกว่าพี่จินยองจะไปค่ายเนี่ยคือตอนนั้นแอบกังวลมากทุกคน แบบว่า กินไม่ได้นอนไม่หลับร้องไห้เป็นวันเป็นคืนแบบเฮ้ยเขาจะออกจาก GOT7 เหรอจะออกจาก JYP เหรอตอนนั้นคือแบบปัญหาโลกแตกมาก แล้วก็แบบ พอได้ยินเขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาค่ายนี้นะตอนแรกก็คือแอบกังวล ว่าเขาเป็นแค่นักแสดงนะแล้วเขาจะทำอย่างที่พูดได้หรอแบบทั้งงานวงงานแบบงานเดี่ยวอะซีรีส์อะไรพวกเนี้ยทุกคนแต่ปรากฏว่าแบบพอมาอยู่แล้วคือ งานชุกมากแบบซีรีส์ก็คือแบบเยอะมากไหนจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
แน่นตารางแน่น
ตารางงานแน่นไม่พอก็คือยังมีแบบออกเพลงด้วยแล้วก็มีแบบตอนคอนที่ราชมังก็คือมีแบบเป็นทำ vlog ด้วยมีแบบทำคลิปลง IG ด้วยคือแบบเฮ้ยคือ BH ดูแลพี่จินยองดีมากๆก็อยากจะให้ค่ายแบบนี้อยู่กับพี่จินยองไปนานๆนะคะเพราะว่า เมนพี่จินยองอย่างเราก็คือ happy คือเขาทำดีมากนะทุกคนแบบเรื่องกล้องเรื่องเพลงเรื่องอะไรมีความรู้สึกว่าแบบ production มันไม่ได้แบบว่าไก่กาเลยคือมันดีจริงๆนะคะ มีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
<laughs>
รักสุดๆ
อย่ามารักพี่จินยองโอ้รักได้รักได้ค่ะทุกคน
เฮ้ย
เราจะไม่ตีกันนะ
อย่ามีเรื่องกันนะคะ
เราจะไม่ตีกันนะคะจริงๆหลังกล้องอาจจะแบบ ตบกันอยู่ หยอกหยอก คือถ้าทุกคนรู้ว่าใครเป็นคนแต่งก็คอมเมนต์ได้นะคะเพราะว่าซีหาไม่เจอจริงๆทุกคน แบบต้องอย่างนี้แหละแล้วก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะถ้าเกิดว่าหายไปนาน เนอะเพราะว่าไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรนะคะซึ่งเพื่อนก็บอกถ่ายงุ้นสิถ่ายอย่างงี้สินี่ก็ขี้เกียจนะคะทุกคนก็ นั่นแหละค่ะ
ความผิดสีนะคะ
<laughs> มันคือวิถีคนที่อยากจะดังนะคะแต่ขี้เกียจทำคลิปค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีวัน โอเคก็คลิปนี้ก็คือมีเท่านี้นะคะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ซีด้วยแล้วก็แบบว่า อยากให้ซีทำคลิปอะไรก็มาคอมเมนต์ได้นะทุกคนแบบมาเมนคุยกันเถอะซีไม่กัดจริงๆเพราะว่าซีฉีดยาไปแล้วนะคะฉีดไปแล้ว2เข็ม จริงๆนะคือวัคซีนโควิด
เพิ่มอีกเข็มไหม
ไม่เอาค่ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วค่ะไม่เอาแล้วค่ะตอนนี้นะคะโอเคทุกคนอย่าลืมมา คอมเมนต์คุยกันนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ซีด้วยคือคิดว่าถ้าไม่มีใครขออะไรมาก็อาจจะต้องคิดนิดนึงว่าต่อไปจะทำคลิปอะไรดีนะคะโอเคก็คลิปนี้ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย ฝาก IG เพื่อนด้วยนะคะ
ปัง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 
ฝากด้วยนะคะ <laughs> โอเคไปแล้วค่ะบ๊ายบายพอได้นะคะ
ฟอมาได้ค่ะทุกคน